เมื่อกี้นี้พูดถึง ทหารแล้วผมก็ใช้คำว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นคำเก่าที่ผมควรจะปรับ ระหว่างพักก็คลิกไปคลิกมาอ๋อเขาเรียกกองบัญชาการกองทัพไทยท่านผู้ฟังก็ยังไม่อีเมลมาเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นขอแก้แล้วกันนะครับให้มันทันสมัยหน่อย เหมือนตำรวจเนี่ยผมก็จะเรียกกรมตำรวจอยู่นั่นแหละนะครับมันเขาเป็น ตำรวจแห่งชาติแล้ว กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับที่แถลงออกมาแล้วผมก็เลย สมมุติในเชิงวิเคราะห์เราไม่ให้ท่านผู้ฟังตกใจนะครับว่ามันเป็นการยึดอำนาจแบบ virtual ยึดอำนาจแบบเสมือนจริง เหมือน virtual reality นะไม่นั่งคิดดูก็สนุกดีนะ ถ้ากองทัพสามารถยึดอำนาจ แบบเสมือนจริงอย่างนี้ได้แล้วประชาชน ไม่ได้ผิดเห็นอะไรผิดสังเกตคือประชาธิปไตยเป็นไปตาม ระบบรัฐธรรมนูญเท่าที่มีอยู่ตามปกติ รัฐบาลมารัฐมนตรีมาบริหารประเทศไป แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงโดยกองทัพเขาจะเอาอย่างนี้นะครับ ถ้า ฝ่ายนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโอเคหรือฝ่ายความมั่นคงโอเคนะ ก็ไปตามที่กองทัพต้องการ มันมี เรื่องที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอผมคิดว่าการยึดอำนาจแบบเสมือนจริงครั้งนี้นะโดยฝ่าย กองทัพไทยเนี่ยนะกองบัญชาการกองทัพไทย จะไม่พูดซ้ำเลยเดี๋ยวท่านผู้ฟังตกใจยึดอำนาจคือมันวิเคราะห์ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ไม่ยึดอำนาจเพื่อมาบริหารประเทศแล้วมีตำแหน่งเองแต่ว่า ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จ มันก็ไม่เบ็ดเสร็จ 100% นะแต่ต้องการ ความเห็นชอบ 100% จากรัฐบาลจะได้ทำเดินหน้าต่อไป ไม่ช้าเราก็จะเห็นรั้วในจุดที่สามารถทำรั้ว ชายแดนได้เพราะว่าหลักเขต ระหว่างจุด2จุดเนี่ยมันตกลงกันแล้วไม่มีปัญหาก็สร้างรั้วได้อะไรมีปัญหาก็ทำรั้วชั่วคราวได้แล้วก็จะมีระบบพวกโทรทัศน์วงจรปิดกล้องวงจรปิดต่างๆดูตลอดพวกเขมรก็จะได้รู้ว่า อะไรเป็นอะไรที่ใครที่มันนะครับจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน